รายจ่ายที่ไม่มีบิลต้องเป็นรายจ่ายกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มที่ไม่ใหญ่มาก รายจ่ายที่มันใหญ่แล้วไม่มีบิลมันจะต้องจัดการอีกแบบหนึ่ง บิลค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยที่มันมีปัญหารายจ่ายต่างที่ไม่มีบิลเนี่ยเราจะสามารถทำเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหม สิ่งที่คุณควรต้องทราบนะคะในกระบวนการทางด้านบัญชีภาษี คือบิลเอกสารต่างๆ ในกลุ่มที่เป็นบิลเอกสารที่เราเรียกกันว่าค่า ใช้จ่าย แค่เอกสารค่าใช้จ่ายที่มีบิลเนี่ย มันก็มีปัญหาส่วนหนึ่ง ปัญหาคือบิลเหล่านี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยสมบูรณ์แค่ไหน คำว่าสมบูรณ์คืออะไรคำว่าสมบูรณ์คือมีบิลใบเสร็จมีบิลแวตถูกต้องไหม ถ้าไม่มีบิลใบเสร็จใบกำกับมีบิลอย่างอื่นไหม หรือถ้าไม่ใช่บิลแวตเนี่ยก็ไปเขาเรียกว่าใบเสร็จกันละกัน อย่างกว่าไปซื้อของบางอย่างมาที่เขาไม่ได้จดแวตนะคะเขาก็ออกแค่ใบเสร็จมีอีกค่ะ นี่ค่ะ บิลสมบูรณ์แวตมีบิลแวตมีใบเสร็จ มีหักณที่จ่าย มีการที่เราเนี่ยออกหักณที่จ่ายให้ พอเราออกหักณที่จ่ายให้เนี่ย50 ทวิ มันก็ทำให้เอกสารมาสมบูรณ์ได้ มีแวตถูกต้อง มีใบเสร็จ มีข้อมูลถูกต้อง เราออกหักณที่จ่าย เขาเอาบัตรประชาชนมานะคะ มาตั้งเบิกอะไรก็ว่าไป หรือมีใบเสร็จมา มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ในกองค่าใช้จ่ายเนี่ย มันจะมีกลุ่มเอกสารอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กึ่งสมบูรณ์ อันนี้ขวัญตั้งชื่อให้มันก็แล้วกัน คำว่ากึ่งสมบูรณ์คืออะไร กึ่งสมบูรณ์ที่บอกแบบนี้คือว่ามันใช้ได้แต่คุณต้องทำเอกสารเพิ่ม คำว่ามันใช้ได้คือมันมีบิลมาแหละ แต่เป็นบิลเงินสด คุณเคยเห็นใช่ไหมคะ บิลเงินสด บิลเงินสดเนี่ยเราไปซื้อเป็นเล่มจากแมคโครโลตัสบิ๊กซีได้ แล้วเราก็มาเขียนให้ลูกค้า ลูกค้าเขียนให้เรา เขียนง่ายมาก มันไม่มีข้อมูลอะไรที่มันถูกต้องตามที่สรรพากรยอมรับในกลุ่มของสมบูรณ์เลย ไม่มี นะคะ ไม่มีอะไรละเอียดตามที่สรรพากรกำหนด แต่คุณจำไว้ หัวใจของมันคือคุณจ่ายไปจริงๆเพื่อกิจการใช่ไหม เป็นรายจ่ายที่ผิดกฎหมายไหม ไม่ผิด แล้วหัวใจของมันคือคุณจ่ายไปจริงๆเพื่อกิจการใช่ไหม ถ้าคุณตอบว่าใช่ ใช่และใช่ แม้จะเป็นบิลเงินสดก็สามารถบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้ คุณต้องแปลงบิลเงินสดใบเนี้ยที่สรรพากรบอกว่าไม่สมบูรณ์ ไม่ยอมรับใช้ไม่ได้ นักบัญชีหลายคนก็พูดตามสรรพากรบอกว่าบิลเงินสดใช้ไม่ได้ มันเป็นกึ่งสมบูรณ์ แต่ถ้าคุณมั่นใจในรูปหัวใจเนี่ยว่า คุณใช้เพื่อกิจการจริงๆ คุณต้องแปลงบิลเงินสดมาเป็นอยู่ในหน้าตาที่สรรพากรยอมรับได้ ที่สรรพากรเห็นแล้วถูกใจสรรพากรโอเค จริงๆหัวข้อคือไม่มีบิลก็บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้ แต่ก่อนจะไปถึงคำว่าไม่มีบิลมาเข้าใจในลักษณะความสมบูรณ์ก่อนนะคะ สมบูรณ์ก็ถูกต้องเลยว่าไป กึ่งสมบูรณ์ แปลว่ามีบิลมา มีบิลเงินสด ขยายความนิดนึง บิลเงินสดจริงๆแล้วต่อให้เขียนว่า ร้านกอไก่ บริษัทสมมตินะคะบริษัทบัญชีอย่างง่ายจำกัดใส่ที่อยู่เรียบร้อยเลยมันก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% นึกออกไหมคะมันไม่ได้ตาม pattern สรรพากรกำหนดแม้มันจะเขียนละเอียดก็ตามมันละเอียดไม่เท่าที่สรรพากรกำหนดหรอกถ้าคุณยังใช้บิลเงินสดแต่ข้อดีของบิลเงินสดคือด้านในมันมีรายการอยู่ คุณซื้อกางเกงกี่ตัวตัวละเท่าไหร่ทั้งหมดกี่บาทคุณซื้อเสื้อกี่ตัวซื้อถุงเท้ากี่ตัวซื้อปลากี่ตัวซื้อไก่กี่ตัวซื้อข้าวเท่าไหร่มันบอกรายละเอียดดังนั้นเราแปลงข้อมูลมาเขียนให้คุณจำใบหน้าตาแบบนี้นะคะใบที่สรรพากรเป็นคนออกมาให้เองอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ครูอัดเนี่ยอยากให้คุณได้เข้าใจก่อนคือไม่มีบิลเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ตรงกับประเด็นที่ขึ้นหัวข้อนี้ บิลสักใบเนี่ยไม่มี จ่ายเพื่อกิจการจริงๆใช่ไหม ถ้าคุณตอบว่าใช่ หัวใจของมันรู้จำรูปได้ใช่ไหมคะหัวใจของมันคือเราจ่ายเพื่อกิจการจริงๆ 100% ไม่ได้เกี่ยวกับการจ่ายเพื่อลูกที่บ้านพ่อแม่ที่บ้านกินใช้ที่บ้านไม่เลยจ่ายมันไปเพื่อกิจการจริงๆแต่ไม่มีบิลสักใบบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมได้ ให้คุณจำเอาไว้ว่ารายจ่ายแบบนี้จะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษี เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้คำถามคือภาษีอะไร ต้องตีความก่อนเพราะความรู้ความเข้าใจของเจ้าของบางครั้งอะค่ะไม่เข้ารูปเข้ารอยพอมีคำว่าภาษีปุ๊บตีความเลยว่าเยอะตีความเลยว่ายาก คุณกำลังกลุ้มใจภาษีอะไรคำว่าภาษีมีหลายตัวแวตหรือเปล่า ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% หรือเปล่าขอเขียนย่อนะคะ CIT คือ Corporate Income Tax Corporate Income Tax เนี่ยคือภาษีเงินได้นิติบุคคล นิติ ที่ปลายปีให้จำว่านิติปลายปีก็แล้วกัน ค่าใช้จ่ายทางภาษี ดังนั้นเนี่ยที่กวด confirm ว่าไม่มีบิลก็บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ สามารถประหยัดภาษีได้คือไปประหยัดภาษีปลายปี แค่ให้มันไปเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อให้กำไรเราน้อยลงทำได้แต่มันไปยุ่งกับแวตไม่ได้อยู่แล้วเหตุผลเพราะว่า ก็บิลมันไม่มี บางบิลไม่สมบูรณ์นะคะบิลไม่สมบูรณ์บิลไม่มีใช้ทางแวตไม่ได้แต่อย่างน้อยเราจ่ายไปจริงๆให้บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้มันไปยุ่งกับภาษีเงินได้ปลายปีดังนั้นเนี่ย จ่ายไปเถิดไม่มีบิลก็บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้แต่จะไปยุ่งกับภาษีตัวนี้ให้บันทึกซะมันจะประหยัดภาษีปลายปีคุณไม่ต้องไปหาบัตรประชาชนคนมานั่งยัดเป็นค่าใช้จ่ายใส่เข้าไปแบบ ความรู้ธรรมดาทั่วไปอันนั้น แค่จ่ายจริงๆเอาเข้ามาก่อน เพื่อประหยัดภาษีปลายปี กี่บาทก็ได้ใช่ไหมไม่ใช่เงื่อนไขเส้นทางตรงนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ขวัญขอบอกเงื่อนไขอยู่3ข้อก็จะบอกเงื่อนไขให้ทุกท่าน3ข้อว่าจะทำยังไงให้รายจ่ายที่ไม่มีบิลมาได้ เงื่อนไขข้อที่1ต้องยอดน้อยค่ะ1บาท2บาทหรือเปล่าไม่ใช่บางทีเป็นหมื่นเราก็ทำให้ได้ยอดน้อยแปลว่าอะไรคะคุณต้องมีการเซตแล้วว่าการจ่ายยอดเล็กกับการจ่ายยอดน้อยของบริษัทรูป2รูปนี้คุณเห็นละการจ่ายยอดเล็กๆยอดเล็กๆกับการจ่ายยอดใหญ่ๆ ในลักษณะของบริษัทของคุณมีการจ่ายแบบนี้ใช่ไหมการจ่ายยอดเล็กๆหรือการจ่ายยอดน้อยๆกับการจ่ายหลักๆการจ่ายใหญ่ๆ หลายท่านรู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีลักษณะแบบไหนดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเข้าเงื่อนไขว่าถ้าไม่มีบิลก็ต้องเป็นการจ่ายอะไรเล็กๆน้อยๆสิค่าเก็บขยะหน้าออฟฟิศไปซื้อของที่เซเว่นแล้วเด็กไม่ได้ถือบิลมาไปซื้อของที่ร้านโชห่วยหน้าปากซอยไปซื้อเสื้อล็อตเล็กๆจากประตูน้ำมาขายเราเป็นร้านขายเสื้อผ้าไปซื้อกระดุมจากสำเพ็งซองหนึ่งซองหนึ่งถุงมาขายถ้าคุณบอกว่ามันเป็นรายจ่าย ยอดเล็กๆไม่ได้จ่ายใหญ่ๆแปลว่ามีความเป็นไปได้ค่ะมันต้องเป็นยอดเล็กๆไปเซตเอาเองในแต่ละกิจการยกตัวอย่างเช่นขอยกตัวอย่างนะคะคือถ้ามีการจ่ายเกินสมมุตินะคะ 30,000 บาทจะอยู่ในฝั่งยอดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะถ้าจ่ายต่ำกว่า 30,000 บาทจะอยู่ในฝั่งก้อนเล็กๆก็ได้ หรือบางกิจการบอกว่าถ้ามีการจ่ายเกิน 10,000 บาทให้จ่ายเช็คหรือโอนถ้าน้อยกว่า 10,000 บาทไปตัดที่ก้อนเล็กๆที่ตรงกับข้อ2คือระบบเงินสดย่อย ข้อที่1ยอดมันต้องน้อยไม่มีบิลใช้ได้ไอแนวความคิดนี้เนี่ย มันใช้กับใต้โต๊ะไม่ได้ พยายามจะระวังคำพูดมากแต่ก็ไหนๆก็พูดแล้วมันใช้กับใต้โต๊ะไม่ได้เงินทอนไม่ได้เพราะมันก้อนใหญ่ นึกออกไหมคะมันจะเป็นรายจ่ายขยุมหนึ่งเนี่ยบางคนบอกว่าต่ำกว่าหมื่นไปจ่ายเงินสดย่อย สูงกว่าหมื่นไปจ่ายด้วยระบบเช็คระบบการโอนของบริษัทบางคนบอกว่าอ๋อเงินสดย่อยเราให้พนักงานถือคงไม่ได้ให้ถือเยอะหรอกครูอัด แปลว่าอะไรคะเราก็ต้องไปดูขนาดของวงเงินสดย่อยนะคะจ่ายเล็กๆน้อยๆภายใต้วงเงินสดย่อยเดี๋ยวว่ากันอีกทีข้อ3คุณต้องเขียนเอกสารตามที่สรรพากรกำหนดดังนั้นมานั่งพิจารณาตรงนี้ก่อนว่ารายจ่ายที่ไม่มีบิลต้องเป็นรายจ่ายกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มที่ไม่ใหญ่มากนะคะรายจ่ายที่มันใหญ่แล้วไม่มีบิลมันจะต้องจัดการอีกแบบหนึ่งแค่เพียง3เงื่อนไขนี้ก่อนน้อยนะอย่าไปใช้ก้อนใหญ่ต้องให้อยู่ภายใต้ระบบเงินสดย่อยนะแล้วก็ต้องเขียนเอกสารตามที่สรรพากรกำหนดจะเปลี่ยนรายจ่ายที่ไม่มีบิลแม้สักใบมาเขียนได้ถ้าคุณอยากจะแก้ไขให้คุณเริ่มตรงจุดที่1จุดที่ข่อยกำลังจะวงสีแดงคือเคยเซตขนาดนโยบายการจ่ายหรือไม่ตรงนี้เคยเซตหรือไม่ไม่ใช่ว่าอะไรก็กดออกจากธนาคารที่มันอยู่ในแอปมือถือในมือถือคุณอันนี้มันไม่ work เลย ขวดไม่เคยทำให้ตัวเองเป็นคนจ่ายง่ายเลยใครอยากจะเบิกตังอะไรกับบริษัทไปตั้งเบิกนะคะเบิกตั้งเบิกก็ต้องตั้งตรงวันผู้จัดการต้องเซ็นก่อนมาถึงจะถึงครูอัดในการเซ็นอนุมัติสุดท้าย ดังนั้นเนี่ยกระบวนการตรงนี้คุณเคยเซ็ตหรือยังจ่ายเล็กจ่ายเท่าไหร่จ่ายใหญ่ตั้งแต่เท่าไหร่เป็นต้นไปและที่สำคัญระบบเงินสดย่อยคุณเซ็ตแล้วหรือยังต้องทำค่าใช้จ่ายมีหลายประเภทสมบูรณ์มีบิลหลายแบบบิลแบตบิลใบเสร็จบัตรประชาชนเราหักค่าใช้จ่ายสมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้วล่ะกึ่งสมบูรณ์คือมีบิลเงินสดเราต้องเปลี่ยนบิลเงินสดมาเขียนตามที่สรรพากรถูกใจซึ่งเขาวางแนวทางไว้ให้แต่ต้องมั่นใจว่าใช้เพื่อกิจการจริงๆและแบบสุดท้ายคือไม่มีบิลสักใบ แต่จ่ายจริงๆเพื่อกิจการ 100% ต้องทำ3อย่าง ถึงจะยัดมันมาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีภาษีอะไรภาษีเงินได้นิติบุคคลปลายปี